ฮัลโหลครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมในวันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมในช่อง Scoop อีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับแล้วก็มาอยู่กันใน map Scoop World ของผมกันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับเราก็มาใส่เป็นชุดทหารนะครับแต่ว่าไม่ใช่ทหารแบบนั้นนะมันคือทหารแบบทหารรอดอนะครับผมนี่นะครับเป็นนสทนั่นเองนะในวันนี้เราก็มาอยู่กันที่งานสงกรานต์ของที่ไหนสักที่นี่แหละนะครับผมนี่นะฮะดูรถคันนี้ดูพร้อมรบมากเลยใช่ไหมทุกคนดูดินะฮะนี่นะครับไม่ใช่รถกระบะ Isuzu All New ธรรมดานะมันคือรถที่มีปืนใหญ่อยู่ข้างบนแล้วก็ไม่ใช่ปืนใหญ่ธรรมดาเหมือนกันเพราะมันคือปืนฉีดน้ำยักษ์นะทุกคนแล้วข้างหลังนี่คือโอ้โหนี่เป็นถังระเบิดนะครับผมแต่ไม่ใช่ระเบิดธรรมดามันคือระเบิดน้ำนั่นเองนะทุกคนโอ้โหดูสิวันนี้เราพร้อมที่จะไปเล่นน้ำสงกรานต์กันมากเลยนะครับไปครับทุกคนเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปดูค่ายทหารกันดีกว่านะผมว่าจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมขอติดปืนไปสักกระบอกแล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะว่าในค่ายทหารที่เราจะไปในวันนี้เป็นยังไงนะครับไปครับเดี๋ยววันนี้เราขับรถตู้โตโยต้าคันสีขาวของเราคันเดิมนะครับผมไปดีกว่านะเราจะไม่ขับรถปืนใหญ่ไปนะครับโอ้โหเดี๋ยวทหารข้างในเขาตกใจกันหมดนะฮะไปครับถนนตรงนี้นะครับผมนี่ถึงแล้วนะครับอยู่ข้างๆโรงแรมสุดหรูตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี่นะครับทหารเวลาทหารหิวก็ทหารก็ออกมาหาซื้ออะไรกินตรงนี้ได้นะครับนี่ตรงตรงข้ามนี่มีหน่วยดับเพลิงด้วยนะเผื่อโดนระเบิดหรือเครื่องบินตกอะไรจะได้มาช่วยกันทันนะครับนี่นะครับข้างๆนี้เขียนว่าฐานทัพ Scoop นะเชดโคตรเท่นะฮะ <laughs> นี่นะมีป้ายเขียนไว้ว่าถนนทหารนะยังคิดชื่อไม่ออกเลยตั้งชื่อว่าถนนทหารไปเลยแล้วกันนะฮะไปครับตอนนี้ก็เป็นวันแรกของการเข้ามาเรียนเป็นนักเรียนทหารนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะสิ่งแรกที่เราเห็นก็คือรันเวย์นะครับโอ้โหดูดิมีรันเวย์แล้วก็มีเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก จอดอยู่ด้วยนะฮะโคตรโหดเลยนะครับไปเดี๋ยวเรามาทัวร์กันดีกว่านะผมว่าในค่ายทหารจะเป็นยังไงนะทุกคนไปครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าฐานทัพของเมือง Scoop World เนี่ยจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะโหดูคนเนี่ยนะมันก็จะมีหอคอยอยู่ข้างบนนะนี่นะครับเดี๋ยวพาขึ้นไปดูนะครับว่าฐานทัพของเราจะเป็นยังไงนะครับโอ้โหดูดิแต่ที่แน่ๆนะครับไม่มีใครกล้ามาลุกล้ำเราแน่ๆเพราะเรามีเครื่องบิน เอฟ สิบหก สุดโหดนะฮะเดี๋ยวแน่ๆนะครับเดี๋ยวรอเรามีงบนะครับเดี๋ยวเราจะซื้อเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า เอฟ ยี่สิบสอง แล้วพวกนี้เข้ามาอยู่ดีกว่านะโอ้โหดูดินะฮะ นี่นะครับผมบ้านเมืองเราก็ไม่ได้ใหญ่นะแต่มีเครื่องบินลำใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะ <laughs> นะครับนี่นะครับเป็นเครื่องบินของฝั่งอเมริกานั่นเองนะครับโอเคนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นที่เอาปืนนะครับนี่นะครับนี่เป็นอันนี้เป็นปืน เอฟ สิบหก นะครับนี่โอ้โหดูดิเราเราเอามายิงได้ด้วยนะเนี่ยเห็นปะนี่นะวิธีการยิงก็อย่างนี้เลยนะฮะนี่นะนี่กดกดยิงมันก็จะมีไฟนะฮะนี่แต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 ่ไม่รู้นี่เป็นเป็นปืน blank gun หรือปืนเอียงนะฮะท่านผู้ชมนี่ตรงนี้อ้าวตรงนี้มันมันรั้วเดียวกันนี่หว่าทำไมผมผมเผลอไปปิดรั้วเฉยเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราปีนรั้วลวดหนามแล้วฮะโอ้โหกระโดดข้ามนี้เลยนะครับนี่ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะทุกคนนี้อันนี้เป็นป้อมป้อมข้างหน้าเฉยๆนะครับนี่เป็นป้อมแบบเป็นป้อมข้างหน้านี่โอ้โหดูดิล้ำสมัยมากเลยเป็นประตูแบบมีเซ็นเซอร์ด้วยนะทุกคนนี่นะครับค่ายทหารของเราอยู่ติดกับวัดนะครับส่วนหน้าค่ายของเรานี่มีผีอยู่ด้วยนะท่านผู้ชมครับดูดินะฮะนี่ดูดิมีผีอยู่ตรงนี้ด้วยครับนี่นะครับยืนอยู่ตรงป้ายรถเมล์นะครับผมมานั่งรอรถเมล์คงจะไม่เหงาเปลี่ยวหัวใจนะเพราะมีผีมานั่งเป็นเพื่อนนะไม่ไม่ได้นั่งเลยเนี่ยมายืนนะฮะนี่ <laughs> มาทำอะไรพี่นี่ผมโอ้โหผมมีปืนนะอย่ามาอย่ามาหลอกผมนะนะครับโอเคนี่ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์ราชการนะท่านผู้ชมไปครับเดี๋ยวเรากลับไปในค่ายกันดีกว่านะนี่เราสามารถเดินเข้าไปในตรงนี้ได้เลยนะไม่ต้องไปเข้าข้างหน้าหรอกนะโอ้โหดูดิทหารบ้านเรานี่กินดีอยู่ดีนะมีรถเบนซ์ขับกันเลยเว้ยดูดินะฮะโอ้โหนี่นะเป็นเบนซ์ป้ายแดงด้วยนะนี่อะไรเนี่ย ซี แอล เอส เหรอนะครับโอ้ยแต่วันนี้เราไม่ได้มาขับรถนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในค่ายทหารกันดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงนะฮะอันนี้นี่เป็นอะไรเนี่ยเป็นเป็นวิทยุใช่ไหมเอาไว้ววสวสองพี่สวัสดีครับอืมนี่นะครับนี่อันนี้เป็นรถรถทหารนะครับ เห็นไหมมันขับได้ด้วยนะเห็นไหมนะนี่อันนี้เป็นรถสำหรับแบบว่าขนขนกำลังพลทหารนั่นเองนะครับนี่นะครับอืมไปเดี๋ยวเราขับเข้าไปในค่ายกันดีกว่านะผมว่าในค่ายเรามีอะไรอีกนะเดี๋ยวเครื่องบิน เอฟ สิบหก เดี๋ยวผมพามาดูแน่ครับผมท้ายคลิปท้ายคลิปนะครับยังไม่ตอนนี้เนาะเพราะผมเชื่อว่าทุกคนก็อยากจะดูเครื่องบิน เอฟ สิบหก นะฮะอันนี้เป็นส่วนส่วนของที่นอนนะอ้าวรถไหลเว้ยนี่เป็นส่วนของที่นอนนะครับนี่ ใครมาเข้าค่ายทหารก็จะได้นอนตรงนี้นะฮะดูดิโหดูดินะฮะนี่คือค่ายยังสร้างไม่เสร็จนะทุกคนนะครับผมคือผมจะบอกว่าค่ายมันยังสร้างไม่เสร็จแล้วเนาะคือถ้าสร้างเสร็จแล้วมีอะไรฮาๆให้ดูอีกเยอะเยอะแยะแน่นอนนะทุกคน นี่นะครับนี่ตรงนี้ก็เป็นที่นอนเหมือนกันนะโหอันนี้อันนี้นอนเป็นเตียงสองชั้นนะครับนี่เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ผบมารีโนเวทนะครับให้ให้มันหรูหราเลิศ หรูหราเลิศอลังการหรูหราหมาเห่านะฮะเออ นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ ว่าค่ายทหารของเรา มีอะไรกันอีกนะฮะ ไปครับไปเอสนี่ดิฟดิฟรถอุ้ยมาตรงนี้ก็จะเป็นเป็นที่เล่นนะครับที่ฝึกเอ่อที่ฝึกให้เราแข็งแกร่งนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นเป็น obby นะสำหรับ ให้เล่นนะครับโอ้ยรถมันจะไปจอดขวางรันเวย์ไม่ได้เดี๋ยวก็โดนเครื่องบิน เอฟ สิบหก ชนจนได้อ่าอ่าอ่าพ้นแล้วโอเคไปครับเดี๋ยวเรามาลองฝึกความแข็งแกร่งของการเป็นนักเรียนทหารกันดีกว่านะครับผมไปครับไปครับไปครับปึ๊บปึ๊บโอเค นี่นะครับแล้วก็กระโดดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมนี่นะผมเป็นคนที่ไม่ได้เล่น map obby โหดอะไรเลยนะฮะ นะครับอืขาขึ้นก็ขึ้นได้แล้วเนาะแล้วขาลงจะลงไงวะเนี้ย เอ้ยนี่นะครับเจิบอืมนี่นะครับส่วนขาลงนะครับเรามีวิชาล่องหนนะโดดลงมาเลยนะขี้เกียจปีนลงมาแล้วนะครับผมขี้เกียจจริงเนาะ โอเคครับผมต่อถัดด่านถัดไปก็จะเป็นด่านเล่นลาวานะครับผม นี่นะครับอ้าว <laughs> ไม่ทันไรทำไมตายซะงั้นน่ะเดี๋ยวก่อนเป็นอะไรเนี่ยอ้าวแล้วปืนเราก็หายไปด้วยเลยนะครับรถก็หายปืนก็หายเว้ยอะไรเนี่ยนะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราขับรถเข้าไปใหม่นะครับท่านผู้ชมเออแต่ผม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  เดี๋ยวผมเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมไปเอาปืนที่วัดก่อนนะฮะเชิบมาไปครับท่านผู้ชมโอ้นี่นะฮะนี่ตำรวจก็น่ามาเล่นนะครับผมมามาเล่นเป็นตำรวจในในเกมนี้ก็ก็น่าสนุกนะเอาแล้วปืนเราหายไปแล้วเว้ยช่างมันช่างมันช่างมันไปครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูค่ายทหารกันดีกว่านะครับเพราะว่าค่ายทหารเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำให้ดูหลายๆคลิปหลายๆ อี พี เลยเนาะเพราะว่าเออมันจริงๆคืออันนี้คือเอาพุ่งตรงคือเรายังสร้างไม่เสร็จแหละนะครับผมก็เดี๋ยวอยากจะมาอัปเดตให้ทุกคนดูนะครับมาเดี๋ยวเราขับกระบะ บรรทุกน้ำเข้ามานะครับผมนี่เผื่อมาเล่นน้ำกันในค่ายนะฮะ อุ้ยด่านลาวามทำเราตายไว้เฮ้ย นะฮะนี่นี่ก็เป็น obby นะครับผมเนี่ยเล่นกระโดดนะครับเอาไว้ฝึกทหารนะครับนี่ใครอยากเข้ามาเล่นนะแต่ว่าผมผมเป็นคนสร้างผม ผมขี้เกียจขี้เกียจเล่นนะฮะ <laughs> โอ้ยดูไม้มันไม้มันหนามาเลยนะเห็นไหมนะฮะอ่าใครใครเล่นได้ก็ ก็เอามาเล่นให้ดูหน่อยนะครับอยากเห็นอยากเห็นอยากเห็นตอนเล่นนะครับอยากเห็นตอนทุกคนเล่นเหมือนกันนะฮะ นี่นะนี่นะเออก็ลองเข้ามาฝึกกันดูนะครับไปครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในสิ่งที่ทุกคนรอคอยนะครับนั่นก็คือ เอฟ สิบหก นั่นเองนะครับผมเครื่องบินเครื่องบินรบ ที่กองทัพของเราก็มีนะครับกองทัพของไทยแล้วก็มีเนาะนะครับผมเป็นเครื่องบินชื่อดังนะคือเวลา ทุกคนนึกถึงเครื่องบินรบหัวแหลมๆเนี่ยก็จะชอบนึกถึง เอฟ สิบหก กันเนาะไปครับเดี๋ยวมาดู เอฟ สิบหก Fighting Falcon กันดีกว่าครับว่า จะเป็นยังไงนะนี่จอดรออยู่บนรันเวย์แล้วนะครับผมมา สมมุติว่าเครื่องบินมันไม่ว่างแล้วก็กดเสกได้เรื่อยๆนะเนี่ยเป็นปุ่มม่วงๆตรงนี้เนาะ นี่มันก็จะกดเสกมานะสมมติว่าผมเอาไปขับหรือแบบมีคน เอาไปขับอะนะครับแล้วก็กดเสกปุ่มม่วงๆนี้ได้เนี่ยเห็นปะ นี่นะครับมันก็จะขึ้นมาใหม่เนาะ ไม่ไม่ใช่กดไม่ใช่กดเสกเรากระโดดขึ้นไปบนปุ่มนะครับนี่มันก็จะเป็น เอฟ สิบหก ลำใหม่นะฮะไปเดี๋ยวมันขึ้นยากนิดนึงนะฮะ ต้องกระโดดไปให้มันตรงกับไอ้ตรงล็อกตรงนี้นะ เออ เออเออเดี๋ยวก่อน ทำยังไงให้มันโดนวะ อ่ะโอเคครับ ไปครับแล้วก็ตอนนี้เรามาเป็นนักบินแล้วนะโหดูดิเราใส่ชุดรอรอแต่ทำไมเราได้มาขับเครื่องบิน เอฟ สิบหก เลยวะนะครับผมไป นี่ครับวิธีการก็คือ นี่นะครับวิธีขับนะครับ ก็เร่งเครื่องนะครับกดตัว Y ก่อนนะครับแล้วก็เปิดเครื่องยนต์นะครับเอ้าโหมันสะดุดกันเองเว้ย นี่นะครับกด G เก็บล้อนะครับ ตอนนี้เราขึ้นบินแล้วนะครับจังหวะนี้นะครับเดี๋ยวขับช้าๆหน่อยก็ได้นะเพราะว่าเมืองเราไม่ได้ใหญ่มากนะครับนี่ ดูเดี๋ยวเราบินเข้าเมืองนะฮะบินเข้าเมือง โอ้ดูดินี่มีตึกอยู่ด้วยนี่สถานตึกสถานรถไฟนะครับ เป็นโรงเรียนนะตรงนี้นี่ นี่ข้างหน้ามีอุ้ยอุ้ยอุ้ยแหลกเลยเว้ยเฮ้ยตึกลาฟ้าชนชน <laughs> โอ้ยเครื่องบินชนตึก <laughs> โอ้เครื่องบินชนตึกเฉยเลยนะทุกคนโอ้โหดูสิก็ผมน่าจะผมน่าจะทำจุดเกิดเป็นโรงพยาบาลเหมือนกันนะถ้าแบบว่าเครื่องบินแบบไปตกอะไรเข้านะท่านผู้ชมใช่ไหมนะครับเออผมจะบอกว่าเครื่องบินของผมเนี่ยนะครับเออ อ่าโอเคครับอ่ะเดี๋ยวเครื่องบินของเราเนี่ยนะเดี๋ยวผมขอบินไปเลยแล้วกันมันจะได้ไปถึงเร็วๆนะผมจะบอกมันมี missile มีระเบิดอะไรด้วยนะแต่ว่าอย่าอย่าระเบิดกันเล่นนะครับผมอืมใช่มันมันรุนแรงมากเลยนะนี่สมมุติว่าเครื่องบินมันไปตกใช่ไหมเราก็สามารถเสกลำใหม่ได้นะเนี่ยเห็นไหมเอาเดี๋ยวก่อน นี่นะครับ regenerate มาแล้วนะครับ วิธีการขับไม่ยากนะครับ แต่ว่าต้องคุมดีๆต้องขับช้าๆหน่อยเนาะอย่าขับเร็วนะฮะ นี่นะครับนี่กด เอฟ อาร์ ซี นะครับผมนี่มี missile rocket แล้วก็ machine gun นะครับผม deploy flare โอเคไป เดี๋ยวขึ้นบินกันเลยนะครับไปเลยครับอืม เก็บล้อนะครับ โอเคนี่นะครับ flare นะครับกดตัว Q นะนี่มันก็จะปล่อย flare ออกอย่างนี้นะครับ นี่นะครับแล้วก็เป็น missile กดตัว F นะครับผมเดี๋ยวผมลองไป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 ถล่ม ในเมืองดูนะครับอือ เออนี่ยิง missile นะครับโห โหดมากเลยนะครับแล้วก็ เป็น machine gun กดตัว C นะครับอันนี้เป็นปืนกลตึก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 โอ้โห ดูดิ นะครับนี่มียิงแต่แต่เราจะมาลบกับใครก็ไม่รู้เนี่ยเอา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 โอ้ยเครื่องบินตกอีกแล้วโอ้ นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับผมนี่มาตกกลางสนามฟุตบอลเลยเว้ยก็เป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับเครื่องบินรบในเกมของผมนะส่วนนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับผมนี่เดี๋ยวรอสร้างให้เสร็จก่อนนะครับในวันนี้พามาดูสั้นๆแค่นี้แหละนะครับผมสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม